สวยของสวยของงามเนาะ เอาหนึ่งตัว
นี่
สีอะไรอ่ะ สีอะไรอ่ะ ตูดขาดเหรอ
ตัวได้
ฮะ
เปิด
ไหนดูสิ โอ้นี่เหรอเอลซ่า ไหนดูอีกตัวดิน่ะไปนั่งดูอีกตัวดิ
แล้วก็จะเป็นที่แกะก่อน มันแกะเป็นแม่ลูก
เป็น
เออนี่ไปใส่ถุง ถุงใส่กระสอบ
แกะได้ไหม
ที่ขวด
นั่นอะไรอ่ะ
แค่นี้ก่อนเลย
อ่าได้แล้วลูก
มันไม่เหมือนกันเหรอหนู
อืม
มันไม่เหมือนกันเหรอ
อืม
เหมือนกันไหมอ่ะ ไม่ไม่มีรองเท้าเหรอ ไม่มีเหรอ
เอลซ่า
เอลซ่าเอลซ่า อ่านี่ไปทิ้งถังขยะกันลูก
เอลซ่า ผมสีอะไรอ่ะสีอะไรกับสีอะไรผมอ่ะทำไมมันไม่เหมือนกันผม อันนี้สีอะไร
สีบอลขาวสีบอลขาวบอล
อันนี้
อันนี้
เทา
อันนี้สีน้ำตาลสีทอง
อันนี้ต้องเป็นแบบนี้อันนี้
อ่า
อันนี้สีทอง
ก็ต้องเป็นแบบนี้
อ่า
เป็นแบบไหน
อันนี้เป็นสีทอง
อืม
อันนี้เป็นสีน้ำตาล
เออ
เหมือนกระเป๋านางเลย
ฮะ
อืม
เหรอ
กระเป๋านางเลย
ไม่มีรองเท้าเหรอ
เขาไม่ให้รองเท้ามา
โอ้ ไม่มีชีวิตไม่ต้องใส่รองเท้าเนาะ
มีตูดเลย เอลซ่า
เดี๋ยวคอหักนะ
เอลซ่า
เอลซ่า
โป๊ะ
อ๋อมันโป๊ด้วยเลย
ใช่
เห็นปีอันป่ะ เห็นปีเอลซ่าไหม มีไหมปี มีไหมลูกว่าไม่มีเนาะ
สวยไหมน่ะ สวยไหม ทำไมถึงอยากได้ หนูไปเห็นที่ไหนมา เห็นในโทรศัพท์เหรอ ฮะ
ไม่ใช่
ได้มาแล้วอยากเล่นกี่วันไม่ถึงวัน
อ้าวเอาไปทิ้งในถังขยะลูกจับตรงนี้จับตรงนี้มันปูจับนี่
ปิดแล้ว
เอาไปทิ้งไปเอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเร็ว
ปิดเลยนะนางไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ปิดได้แล้ว
อุ้ยนะนางไม่ได้ถ่าย
ปิดก็ยังไม่รู้แต่เมื่อไหร่สองวันเลย
อืม
ถ่ายคลิปให้น้องอื่นด้วยนะ
ดูบรรยากาศหน้าบ้าน อันนี้บ้านฝรั่ง
เลย มันไม่ดูด่า ไปทิ้ง
เอายังไม่หมดเอาไปทิ้งให้หมดลูก เอา เดี๋ยวนะ
ปู่ ปู่กับหลานตัวแสบ
เอาถึงนะลูกนะ
ได้
คุณปู่กับหลานตัวแสบ
หลานตัวแสบอะไร
ไหนปู่ดูแขนดิ ไหนดูแขน
หลานตัว
แขนมัน
ขยับไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ต้องจับช่วยอ่ะ
อ๋อร่อย มันร่อยไปหมด
เออมันลอยไปเลยลอยเลย จับอะไรไม่ได้
ขาข้างนี้
ขาตรงนี้เหมือนกันช่วยยกเอา
คล้ายๆกับเส้นมัน
เออเป็นเส้นเป็นอะไรไม่รู้ ที่มือกระตุกดึกดึกนอนเวลาเรานอนพักผ่อนนะ
โอ
เจ็บไหม ป้วดไหม
มันไม่ไม่ปวด
ไม่รู้สึก รู้สึก ไม่รู้สึกอะไรเลย
รู้สึกอยู่เหมือนกัน มีบ้างรู้สึกเจ็บ
รู้สึกเจ็บ
ชาอืม
แม่
วางไว้ลูก
จะปืนปืน
ขยับก็ต้องช่วยยกอ่ะเนี่ย
โบ
ทีลูกคนลอยเลยล้มเลยแล้วนี่หงายหลังเลย
เอา ปู่กินยาคูไหม กินนม
อะ
เอา ไม่กินอ่ะ
อืม
ไม่ชอบกินอ่ะ กินไหม เดี๋ยวให้
อืม
น้ำมาให้
ทำไมอ่ะ
ถักเปียเป็นไหม เอาหนังยางออกสิ แล้วก็ถักเปียเป็นไหม
นี่ก็งอแหละ เดินก็พอเดินได้อยู่จับไม้เท้า
อ๋อ
ลุกค่อยๆเดินไปนั่งตรงนี้แหละ
นางนั่นถอดเสื้อมันนะ
ไปเดินมาแถวนี้แหละ
อ๋อคะ
นั่นถอดเสื้อมัน
ถอดได้ไหมอ่ะ
ได้ตรงนี้
โอ้ก็โป๊สิลูกเขาทำให้สวยแล้ว เออไม่ต้องถอดนะ มันโป๊ลูก
เอาให้โป๊เลย
โอ้อายอายเขาสิ เดี๋ยวเขาก็เห็นปีเอลซ่าแหละ ไม่ได้เนาะ
ไม่ใช่มันเป็นของปลอม
ของปลอมเหรอของไม่มีชีวิตใช่ไหม โอ้
พูดได้ไหมอ่ะ
สวัสดีฉันชื่อโนเวล่า
อ๋อ
ตูดมัน
มันพูดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มันไม่มีชีวิตมันเป็นของปลอม
อ่ะ มันไม่มีถ่านเหรอ
มันเป็นของปลอม
ไม่มีชีวิตเขาอะ
มันเป็นของปลอม
พูดไม่ได้จะอยากซื้อไปทำไมอ่ะ แล้วอยากเอาทำไม เล่นได้กี่วัน ถึงวันไหม ไม่ถึง
ไม่ไม่
โอ้อยู่กับน้องนุ่นได้หลายวันแล้วบอก
ปู่จะกินข้าวเหรอ
สวัสดี
นั่งที่ลูก
ฉันชื่อโนเวล่า
ไม่มันนั่งกินตรงนี้ก็ได้ปู่
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่นั่งตรงนั้นแหละไม่เป็นไร
อ๋อ นั่งโน้นเหรอ
เออไม่เป็นไรหรอก
โอ้
ค่ะ
นั่นขอเสื้อเอลซ่านะ
โอ้ ถอดกระโปรงแล้ว
นั่นถอดเสื้อเอลซ่าแล้วนะ
โอ้โป๊สิลูก
ค่ะ อะไรอ่ะ เขาเอาอะไรให้กิน
มันไม่ใช่มันเป็นของปลอม
ดูข้าวปูน
โอ้ปลา
มันเป็นของปลอม
ปลาทอด อืม
ต้องถอดมันแล้วนะ
โอ้
อืมอืม
ไม่ต้องถอดมันไม่สวยใส่เสื้ออย่างนี้แหละสวยดีนะ
ปู่กินข้าว ปู่กินข้าวเลย กินเลยปู่
โบกินข้าว
หนูกินข้าวกับปูไหม
อืม
กินข้าวกับปูไหมล่ะ
ไม่
ทำไมคะ
ไม่
ทำไมคะ
นั่น มันจะเล่น
อ๋อน้องจะเล่น
ใช่
ขึ้นได้ไหม
ได้ แค่เอา
ปูเรื่องถอดมันแล้วนะ
ค่ะแล้วแต่
มันเป็นของปลอม
อืม
ของปลอมแล้วอยากได้ไปทำไมของปลอม
อืม
ถอด ถอดเสื้อเอลซ่า